สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีช่วงเช้าเช้าจ้ะ ดื่มกาแฟทำกาแฟดื่ม ช่วงนี้ก็ประมาณหกโมงประมาณหกโมงสี่สิบจ้ะ เช้าอยู่เลยเพื่อนๆมันยังมืดอยู่เลย สว่างช้าจ้ะนะ สว่างช้า หลังจากเดือนเมษาไปก็จะจะสว่างเร็วจ้ะ โอ้ชื่นใจ Enjoy แล้วย่า
Yeah, good.
It's nice, Mom. Look, ice cream.
<laughs> Like ice cream.
Yeah, but then we in the Scarborough or Filey.
You think we're in Filey?
Yeah.
Yeah, okay.
It's nice.
Yeah, nice. I don't eat cream cakes. <laughs>
Why not? You tell me who buy cake for you that day. Pat.
Mm.
Pat bring the cake and you say got cake แล้วแน่
Yeah, yeah. <laughs> I don't buy them myself.
ย่า relax จ้ะเห็นไหมย่าเขานั่งเขา relax ขาเขาอะ I like the bird behind you, Mom. They coming a lot now.
They're coming.
Yeah.
Oh, yeah.
นี่จากความสุขเล็กๆน้อยๆของคนแก่เนาะที่มีลูกหลานมาเยี่ยมก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ
Did you did you show people the banana plant?
อืมย่าบอกทะย่าน้อยย่า
Not yet.
อืมย่าบอกว่าเธอได้ไป ให้เขาดูต้นกล้วยไหม ต้นกล้วยที่จอยให้แกมาจ้ะอ่ะดูสักหน่อยย่าบอกให้ดูอ่ะดูย่าย่าบอกว่า can you show people banana plant อืมเห็นไหมเพื่อนๆแล้วนู่นไม่ใช่ไก่นะอันนั้นคือนกพิราบจะเดินกันตูดตันอยู่นะ they they very fat, Mom.
Hmm.
Pigeon, no, pigeon pigeon
Oh, pigeons are, yeah.
Yeah, pigeon fat. Can do barbecue นะ
Huh.
<laughs> อย่าขำ <laughs> อย่า ค่ะ
I'll have to buy a barbecue, won't I?
Bye bye นกเริ่มมากินอาหารจ้าเพื่อนๆเห็นจอยอีก พาย่าเดินออกไปข้างนอกจ้ะไม่ได้ไปไกลหรอกเพื่อนก็จะเดินพาแกออกออกออกกำลังกายจ้ะนะเพราะว่าอยู่แต่ในบ้านนั่งบ่อยๆมันก็เนาะมันก็ไม่ได้ออกกำลังกายจ้ะจะพาย่าเดินออกไปเนี่ยพาเดินออกกำลังกายสักนิดสักหน่อยออกไปทางนอกหมู่บ้านนี่แหละนอกหมู่บ้านที่สี่ห้าหลังเนี่ยเพื่อนๆเพราะว่าในซอยบ้านย่ามีบ้านแค่ห้าหลังจ้ะ Look Mom dog ย่าเดินออกกำลังกายจ้ะเพื่อนๆนะย่านานแล้วไม่ได้เดิน How long you not walk this lane Mom?
Hmm?
How long you not walk in this?
Oh, more than two months before Christmas.
โอ้
Uh,
นานกว่าสองเดือนจ้ะ
before I went on holiday.
ก่อนที่ว่าย่าจะไปเที่ยวอ่ะนะก่อนที่ย่าจะไปเที่ยวเดินนานละอันนี้วันแรกที่ย่าเดินกับจอยจอยพาย่าออกมาเดินจ้ะนั่นก็หมู่บ้านจ้ะหมู่บ้านใหญ่โรงเรียนและหมู่บ้านข้างหน้า
Yeah, dogs have been going.
อันนี้ก็ฟาร์มหมาฟาร์มม้านะเพื่อนๆนะมีม้ามีหมาหมาเนี่ยโอ้โหเป็นสองร้อยสามร้อยตัวมั้งแล้วก็ทางเข้าไปบ้านย่าก็นู่นจ้ะนะพาย่าเดินออกกำลังกายเพื่อนจอยมาจอยก็พาแกออกอย่างเงี้ยแหละจ้ะเพราะว่าขาแกไม่ได้เก็บนะแกเจ็บแขนฝั่งนู้นฝั่งที่ฝั่งฝั่งเนี้ยที่ว่าอันเนี้ยโอเคอยู่แต่ฝั่งน่ะเนี่ยฝั่งเนี้ยที่แกมีไม้ห้อยอยู่เนี่ยแกเจ็บจ้ะยกไม่ได้ยกแขนไม่ขึ้นยกขึ้นได้แค่แค่นั้นยกขึ้นมากกว่านั้นแกเจ็บจ้ะจอยก็พาแกออกมาออกออกออกมาเดินออกกำลังกายจ้ะเพราะว่าโอ้ยสองสองเดือนกว่าเนาะ two two month nearly three month
Nearly three months.
nearly three month you not walk here พอลูกพูดภาษาไทยหันมาเลยเหรอ In Thai is mean สองเดือน is two month is สองเดือน
Song Diong.
สองเดือนเนี่ย
Song Dong.
สองเดือนเนี่ย <laughs> ถ้าจอยไม่มาแกก็ไม่ได้ออกมาเดินไงเพื่อนเพื่อนจอยมานี่แหละก็ต้องให้แกเดินของแกเองไม่ต้องไปพยุงแกให้แกเดินออกกำลังกายขาแกจ้ะ
Walk to the end, Joy. I'll have a look and see, because there might be a sign on the post.
Yeah, yeah, can do, yeah.
Can have a look and see.
I not rush, mom. I not rush nowhere. You can do what you want. I take you for walk. <laughs> You want to go see, you go see.
Yeah.
อยากใส่หมวกสีแดงนะจ้าเมื่อเช้าก็ใส่ไอ้นี่ของเขาผมสีส้มสวยอยู่ตอนนี้เปลี่ยนละ This one hurt.
It's, it's good, but it made me stand up properly now, Joy.
อืม
But can feel here a bit, but it's good.
Yeah, yeah. But hurt then.
It's a, a little bit, yeah, but it's okay.
อืม
'Cause it mean I stand up properly, you know?
Yes, stand and walk, keep walk like that.
I, I walk, yeah,
The why, the why muscle
yeah.
working properly. The why you hurt.
'Cause muscles not worked for two months.
Yeah.
<laughs>
ย่าเขาเจ็บตรงนี้อยู่ซี่ไหปลาร้าเนี่ยจ้ะตรงเนี้ยนะ
Uh,
แกเจ็บตรงนี้แล้วก็ตรงแขนตรงซี่โครงแต่ขาโอเค แต่ว่าแกไม่ได้เดินมาสองเดือนกว่าเกือบสามเดือน แกเลยรู้สึกปวดจ้ะนะแต่ตอนนี้แกเหมือนก็ยืนยืนทรงตัวได้นานหน่อย เดินออกกำลังกายแล้วเดินทรงตัวได้นานหน่อย เมื่อก่อนแกยืนทรงตัวไม่ค่อยได้ แกต้องนั่ง
in, uh, in the farm.
Yeah.
This is land. He,
Why he not cutting down?
well, he wanted to build a house there.
In here?
Yeah.
But look, how can he build a house, Mom?
Well, he would have cleared it and built it,
Okay.
but the council not let him.
Why?
Just because they say mm, cannot.
Good.
Because it's like, um, I don't know, what do they call it? Like green, it's green space.
Green space.
So that they don't want all houses down here, you see.
Mm.
Uh,
We got our land, but we cannot build a house.
no.
อันนี้ทางเข้าบ้านย่านะเพื่อนๆนะ จอพาแกเดินอย่างนี้แหละจ้ะ อันนี้เมื่อก่อนคนชื่อสตีฟย่าบอกว่าเขาจะมาสร้างบ้านในนี้เป็นที่ของเขาตัดแล้วก็สร้าง ทีนี้ทางรัฐบาลเขาไม่ให้สร้างจ้ะเขาห้าม เขาก็เลยสร้างบ้านตรงนี้ไม่ได้ มีพื้นที่เป็นของตัวเองแต่สร้างไม่ได้ แล้วก็คือแถวเนี้ยไม่ให้สร้างบ้านเพิ่ม ย่าบอกว่าเขาไม่ให้สร้างบ้านเพิ่มจ้ะเขากลัวแบบว่ามัน มันรกรุงรังหรือเปล่าก็ไม่รู้จอยก็ไม่รู้เนาะเนี่ยเดินไกลพอสมควรจ้ะประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆของย่าเนี่ยหนึ่งกิโลกว่าๆนั่นแหละ ไม่มีเห็ดหรอกจ้ะจอยเคยเข้ามุดเข้าไปดูละมุดเข้าไปดูสิ่งบอกไม่รู้จะใช้คำไหนก็มุดป่ามุดดงนี่แหละเพื่อนๆเอ้ยไม่มีหรอกคงเห็ดเนี่ยในเนี้ยหามาละโอ้ย่าแกเมื่อก่อนแกเดินไกลไม่ได้นะตั้งแต่แกเกิดอุบัติเหตุล้มซี่โครงหักอะแต่วันเนี้ยครั้งแรกจ้ะที่จอยพาแกเดินครั้งแรกที่จอยที่แกเดินด้วยหลังจากเกิดอุบัติเหตุสองเดือนกว่าๆเกือบสามเดือนแต่ว่าต้องค่อยช้าๆเพราะว่าแกปวดจ้ะเพราะว่าเรามันก็เหมือนกับว่าตอนเดินมันก็เหมือนกับว่าพยุงกล้ามเนื้อทุกส่วนอยู่แล้วนะแล้วคนเจ็บคนป่วยด้วยนะแกดูให้แกดูไปจ้ะเพราะว่าแกไม่ได้เดินนานแกก็อยากรู้อยากเห็นว่าอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะคาราวานถ้าจอยไม่มาแกก็ไม่ไม่มีพาคนพาเดินจ้ะแกก็จะนั่งอยู่แต่ในบ้านเดินแต่ในบ้านกับรอบบ้านแกแค่นั้นจอยมาจอยก็พาแกทำกิจกรรมหลายๆอย่างดูแลแกไปจ้ะ เมื่อเช้าแกก็ลงจะไม่กินข้าวไง กินแต่โยเกิร์ตจอยไอ้นี่ดุให้ ไม่ได้ดุหรอก บอกเฉยๆบอกให้แกไปกินเดี๋ยวยาจะกัดกระเพาะ แกก็ไปกินอยู่จ้ะ แกดื้อนะ <laughs> ย่า Mom
Huh?
you been naughty
I've been naughty.
Yeah.
Why? What are you doing?
You not morning you just eat yogurt just yogurt is not good because when you take some tablet a lot and they can
Yeah, well, I had.
and can make your tummy ache you know Just eat food.
Yeah, well, it, yogurt's good, but I had that all bran now and cake.
Yeah yeah food, yeah. I know it's good even you not take too much tablet
Yeah.
by doctor, but you eat to have toast or where you eat on morning also, like I tell you.
Right, boss.
Yeah, okay. Be naughty. You can look after many many people, but you cannot look after yourself.
I can, I can. <laughs>
Now I tell you off now.
I know you do tell me off. Yeah.
<laughs> อย่าขำ
<laughs> Yes, nurse.
<laughs> Yes, nurse.
<laughs> You're my nurse.
The you, yeah, you got red note, mom. It's nice. <laughs> Well done.
Oh dear.
You walk come outside.
It's good. Nice. Oh, see, it's nice and warm when there's no wind.
I know, but your glass is got so- steam.
Steam up, yeah.
Mm.
Yeah.
You want to clean? You want I clean for you?
No, it'll go.
All right, okay. ไปคือไม้เท้า พาแกเดิน พรุ่งนี้ก่อนจอยจะกลับบ้านจอยก็จะพาแกเดินอีกรอบหนึ่งเพื่อนๆ ถ้าฝนไม่ตกนะ ถ้าฝนตกก็ไม่ได้เดิน เป็นทางเข้าบ้านย่าอันนี้ก็ถนนใหญ่เนี่ยเห็นเนี่ย ดูดูสังเกต ดูดูซิว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลง แกสังเกตว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลง แกบอกจอยเป็นบอสนี่แหละ ต้องเป็นสิ ไม่เป็นบังคับให้กินน่ะ ยากัดกระเพาะมีแต่ยาแรงๆทั้งนั้น กินโยเกิร์ตตอนที่ว่ามันก็ดี ถ้าเราไม่ได้เจ็บป่วย ถ้าเราไม่ได้กินยาเนาะ เออกินโยเกิร์ตมันก็ดี แต่ว่าตอนเรากินยาแรงๆเข้าไป มันต้องกินอาหารแบบว่า พวกอาหารพวกซีเรียลพวกขนมปังเงี้ย เพราะว่ามันมีอาหารในกระเพาะแล้วมันจะได้ยาจะได้ไม่ต้องกัดกระเพาะเราไง บอกแกอยู่ บอกว่าแกดูแลคนอื่นได้ แต่แกดูแลตัวเองไม่ได้เหรอคะเออนั่นอยู่เมื่อกี้เห็นไหม ร้านฟังแต่ร้านก็ฟังอยู่ กลัวไม่พามาเดิน นี่ไง ชื่อถนนเข้าเข้าบ้านย่า Sky Lane Wait Mom wait The car coming
Anything on the gate?
ไปถนน
Nosy.
เออเนาะ go in there ไปเพื่อนเดินบนถนนอีกรถไม่เห็น อันนี้ถนน I want to eat roast dinner.
I know.
We can order.
They're not, they're not open now, Joy.
<laughs> เนาะ
Closed.
นั่นแหละถึงบ้านแล้วจ้ะ พาย่าเดินถึงบ้านละ พาแกออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆจ้ะ เท้าให้แกเนี่ย ให้แกเดินจูงมือ เกาะแขนจอย จอยให้ย่าเดินเกาะแขนแล้วก็ถือไม้เท้าให้ย่า ลมมันแรงเพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะหากินชากาแฟกัน กินข้าว ฟืนจ้ะ พาย่ากินข้าวจ้ะเพื่อนๆ ไก่ ไก่ noodle แล้วข้าว แกงพะแนง เอาไว้กินตอนเย็นจ้ะ
What's this? This is this what we had last night?
Yeah, I go get some tissue.
Some what? Oh, tissue. Hmm.
This one huh?
Mm.
Not a lot for you เนาะ
No, that's plenty, Joy, yeah, thank you.
ไก่ อันนี้เขาบอกว่าแบบเผ็ดนะเพื่อนๆ ข้าวเที่ยงจ้ะ You want soy sauce?
Mm. No, thank you.
อย่าบอกเฮ้
I'll take these one.
อืม Take some tablet.
Mm.
อืม
Paracetamol. It's not stay on this nuisance.
Coming out.
Keeps coming off. Mm.
You you need to buy new one then.
Mm.
กินกันง่ายๆจ้ะ อาหารเมื่อวาน ว่าไก่ You know you can do chicken.
Yeah, I'll try, yeah. If not, I'll get you to do it. <laughs>
I can do for you now. I can peel now.
That's okay. Where you get this from?
After.
That's to, what is it on them that are already cooked? Is that,
Mm-hmm.
yeah. Mm. I not buy off there before.
It's nice.
Maybe I should.
Then they do a roast roast full chicken also.
Mm. Mm.
Sometimes I buy like that, but I buy in Mark Spencer.
Oh, yeah.
We got like spicy chicken
Mm.
and not too spicy, like Chinese, you know. Thai Chinese, yeah.
It's nice, is it? Yeah.
Not too sweet. Like you like when you eat uh
Mm. Which
spicy
where's my Marks and Spencer? Which way?
in Waterby.
Oh, oh, there's one in Wetherby. Mm.
Mm. Have long time in Waterby.
Mm.
They got Morrison,
Yeah.
Mark Spencer and out out there.
Mm.
Noodle เสียงลมเพื่อนๆ
Can do like Italian. <laughs>
That one. Yeah. Hot or not chicken?
Hmm?
No more than that.
It's okay. Enough for me, this.
Chicken. Now you got meat. Every day what you eating then when I'm not here? What you have?
Well,
Sandwich?
sometimes sandwich, yeah. But I had um, omelette.
Omelette?
Mm.
You know, no, you know cook meat then.
Yeah, I had, um, what did it, when was it? Um, day before you come, I had some steak
No, that good.
and chicken before that. Mm. So, but that chicken you brought before, the big full that Andy brought,
Mm-hmm.
I had that for a couple of days after you went.
What you do with them? The road.
I did, um, I made a, like a vegetable stew.
Oh, okay.
I had that with it. Mm. Yeah, I not go hungry, Joy. <laughs> Plenty. I think I had tuna one day out the cupboard.
Mm. And who go and who go shopping for you then?
But I,
Cut
well,
or Sue?
well, no, just anybody that comes and they come in, like you and Andy brought me that milk.
Mm.
Um, Pat sometimes brings me things, or, yeah, Sid, uh, Sid, um,
No, if like
Stan.
veg vegetable salad, everything like that. How
Yeah, if I want it, yeah. But I think I might ask Auntie Manda on Thursday.
and mm-hmm.
Maybe she can take me to Lidl.
Mm-hmm.
I'll see. I'll see how I... I don't know whether to go, because she said if, if I wanted to go anywhere on Friday,
Mm.
she'd take me, like to
Yeah.
Auntie Carol's or
Yeah.
Karen's or
Yeah.
Claire's,
Yeah, good.
and leave me there.
But
But then I have to get back.
by yourself.
But I would have to ask. If I went to Karen's, I know Karen would bring me back because she already said.
Mm-hmm.
And I know if I ask um,
Care.
Claire, Claire would.
Mm.
Mm. Mm.
Because Amanda will be going back. Where does he live? I forget the name of the village every time I forget.
โอ้
Bilborough. Pete.
No no มาเก็บไอ้นี่ให้ย่าเพื่อนลมมันปลิวของแกไปบอกให้จอยมาเก็บให้จอยอิ่มข้าวพอดีไง เดี๋ยวนั่งกินอยู่นะ นี่แกนั่งกินไป กินช้าๆคนแก่ <laughs> นั่งนั่งอยู่ตรงนั้นนะเช็ดด้วยเออนี่ไง ปลิว กลัวจะปลิวไปบ้านคนอื่นเขาแกบอกเพื่อนๆเอ้ย ย่าก็ทยอยฮะ นี่ห้อย เนี่ย อิ่มแล้วก็เดินสำรวจ อะไรของแกไปทั่ว นี่ แกบอกให้เอาไว้ในบ้าน โอเคไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน